สองทีมก็ลงสู่สนามเรียบร้อยแล้วฝั่งขวามือที่ท่านเห็นนะฮะแน่นอนเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับ ได้อ่านรายชื่อแน่นอนครับ
สวัสดีเป็นการแข่งขันฟุตบอลนัดพิเศษ ระหว่าง สโมสรมาบตาพุดนยระยองพบกับทีมวิไลนอร์ทกรุงเทพ ต่อไป
แต่ทางด้านของเฟลิก มาครับแมนชิสลินเท้าอูแล้วโอ้ย ลูกนี้ ไปครับตำรวจสมศักดิ์สมศักดิ์พุทธทางซ้ายแล้วโม่ลูกสาวตู้แล้วตที่บ้านมาเซ มาลูกนี้ว่าซุปเปอร์เซฟครับ
ต่อไปเป็นการเปลี่ยนตัวนะครับของ
มาแล้วก็ต้องแล้ว อาทิตย์อาทิตย์อาทิตย์แล้วเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยครับตีเสมอจนได้ครับจนได้ของอาทิตย์กันแล้ว
นี่นะครับ เรียบร้อยเลยครับตอนนี้เอาแล้วครับกลับมาเสมอที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งจากการทำประตูของ
ทวีศักดิ์ศรีกฎทวีศักดิ์แม่จังหวัดตะลุมบอลครับจะมาทำให้สมศักดิ์พุทธเปิดไปสมศักดิ์จังหวะนี้แล้วเป็นศิลาดลบางเดียวไว้สมศักดิ์ล็อกแม่ศิลาดลและจดเปิดให้กับตะลงของทวีศักดิ์ศรีเปิดแล้วแล้ว
อาทิตย์
แม่ลูกนี้
นี่นะครับ
ไหลแล้วปูลูกนี้โอ้โห แม่ดูนี่ครับและยังไม่พ้นลูกจังหวะนี้อาทิตย์หมดบ้านครับว่าลูกครับ เอกสิทธิ์ เอกสิทธิ์เปิดแล้วอู้ลูกนี้เอาแล้วครับได้ขึ้นมาบ้างครับจังหวะครับแม่เอาแล้วแม่ดูนี่ครับเอามาครับทวีศักดิ์ศรีก่อนทวีศักดิ์ทวีศักดิ์ทวีศักดิ์ลอยไปริมเส้นนะของไปให้กับแม่จังหวะนี้เติมขึ้นมาดีครับของเฟริก เฟริกแม่ดูครับริมเส้นกลับมาแล้วมาจังหวะเท้าซ้ายแล้วโอ้โหลูกนี้ แม่ เท้าซ้ายนะครับ
ด้านอัฒจันทร์ต่างๆนะครับให้ได้มาตรฐานระบบของสมาคม
ส่วนที่สนามสมุทรปราการนะครับ ทีมระยอง เอฟ ซี เสมอกับทีมสมุทรปราการศูนย์ต่อศูนย์นะครับ ก็มีสิทธิ์ที่จะเข้ารอบ
ไปครับแล้วปูลูกนี้ โกสินครับแม่ต้องมองสกัดเอาไว้ก่อนครับโกสิน ครับเอาไม่ว่าจะเป็นพานุวัฒน์ออก ไม่ว่าจะเป็น แม่วันนี้
สโมสรฟุตบอลระยองครับ สโมสรฟุตบอลมาบตาพุดนาวิกโยธินระยองเปลี่ยนหมาย หมายเลขสิบหกออกนะครับ แฟนบอลทุกท่านเลยทีเดียวแล้วก็ยังไงติดตามข่าวสารกันต่อไปด้วยนะครับสำหรับในเรื่องของฟุตบอลสโมสรมาบตาพุดนาวิกโยธินระยองครับก็เสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ ในส่วนของ ทีมนอร์ทกรุงเทพเดี๋ยว โอกาสหน้าแน่นอน